วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยงเลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบหมายให้ นายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง พร้อมด้วย นายสุรสิทธิ์เครือมั่น นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ และคณะกรรมการ ลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบประเมินความเสียหาย และให้คำแนะนำโรงเรียนประสบภัยธรรมชาติ เหตุเกิดพายุฝนตกหนักทำให้โรงเรียนประสบเหตุอุทกภัย ว่าที่ร้อยตรีวีรชัยทวีสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ ได้ให้ข้อมูลและรายงานสภาพความเสียหายของอาคารเรียนต่อคณะกรรมการ ในการนี้พบความเสียหายของอาคารเรียนแบบสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า หลังคา ฝ้า เพดานชั้นบน อาคารเรียนแตกหักพังลงมาได้รับความเสียหาย ทั้งนี้จะได้รายงานความเสียหายต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองทราบต่อไป
รักแรกเจอเธอเชื่อในคำนั้นหรือเปล่าใครว่าใจของเราผูกกันกำหนดให้มาพบเจอใหญ่ใจดวงนี้มันโดนลิขิตไม่ต้องไปคิดตรึกตรองมากมายสบตาคู่นี้รู้สึกเช่นไรก็เป็นเช่นนั้น